Hanoi, there is also a BRT. However, it is not really successful. ที่ฮานอยก็มีรถ BRT ครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ เป็นกรณีศึกษาที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ
นี่ครับ BRT ในกรุงฮานอยครับ มีสะพานลอยให้ขึ้นด้วยครับ This is the BRT. นี่ครับรถ BRT หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ไม่ก็สำเร็จครับ
There are very few passengers because many people use motorbike. The lanes are not exclusively for BRT and there are not many passengers, unfortunately. เลนพิเศษก็ไม่มีส่วนมากที่นี่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันนะครับ ต่อไปน่าจะทำรถไฟฟ้ามากกว่าที่จะเป็น BRT นะครับ
ไปแล้วครับ